วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมอีกแล้วนะที่ช่อง ThePor นะครับทุกคนซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งอ่าโหมดที่ผมจะเล่นเนี่ยก็เป็นโหมดลง rank นะครับทุกคนมาลอง solo rank กันดีกว่านะดูซิว่าเราจะชนะไหมอ่ะทุกคนเราก็เลือกได้เป็นเลน mage นะครับทุกคนโอเค mage นี่ผมถนัดซาต้านะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดู skill ซาต้าผมได้เลยนะ ขอให้เบิ้ลแบนอลิสเตอร์ไปแล้วกันนะทุกคนเพราะมันขัดบินผมได้นะวีล่าก็ขัดบินได้นะทุกคนเออแต่มวยนี่ยังขัดบินไม่ได้นะ พิกซี่ยังขัดบินไม่ได้เอาละครับทุกคนผมเป็นซาต้าเม็ดเขียวนะทุกคน ซึ่งอีกฝ่ายก็มีฉีกับซานิสและไฮโน่แล้วก็แก๊กนะทุกคน เรียกว่าแต่ละตัวเนี่ยบินยากมากเลยนะทุกคน บินเข้าเนี่ยโอ้โหโอกาสเข้านี่น้อยมากเลยนะทุกคน บินไฮโน่ไปก็ย้อนเวลาอีกบินพวกอาซานิสพวกฉีพวกแก๊กเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้านะทุกคน แต่วิปเนี่ยอาจจะเข้านะทุกคนก็ต้องลองวิน <laughs> ลองบินวิปนะครับทุกคน ผมว่าผมชนเลนกับไฮโน่แน่นอนเลยนะทุกคนทุกคนคิดเหมือนกันไหมเออผมมีเบตามอนอีกสองแล้วโลตันอีกสองทีมผมไม่กลัวแน่นอนนะทุกคนยังไงทีมผมก็ต้องชนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเซตที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นเซตที่แรงที่สุดของซาต้านะทุกคน เออผมเอาแรงที่สุดเลย ไว้เจาะเกาะเวทนะ เวลามันออกถอยออกอะไรนะจะได้บินเข้านะทุกคน โอเคนี่ โอ้ยไฮโน่นี่ สวัสดีก่อนทำความเคารพนะทุกคนโอ้ยเขาปา skill หนึ่งเปิดแน่นอน นั่นคือ step ของไคโน่นะทุกคน โอเคปึ๊บแล้วก็จะปา skill หนึ่งอีกที เออ นี่จับจังหวะให้ถูก แล้วจากนั้นก็จะปาอีกที นี่ จับถูกแล้วจับถูกแล้วจับถูกแล้วเอาเขามี skill หนึ่งนะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ นี่ไงปาใส่ผมจริงด้วย เฮ้ย อืม ขอสี่ก่อนเลย ขอสี่ก่อนไฮโน่อย่างน้อยก็เก็บ kill ไฮโน่ได้อะโอ้โห แก๊กก็ยังอยู่ อุ้ยเอ้ย แก๊กดึงแล้วนี่ว่า cooldown สิบเอ็ดวิ หรือสิบห้าวินี่แหละ ประมาณสิบเอ็ดสิบห้าวินะทุกคน รอเลย รอเลย รอเลยปื๊บ โอเค มาโบนัสพลังโจมตีเวท ผมเอาโบนัสอะไหนว่าอุ้ย ตัวอะไรมาด้านบนนี้ เฮ้ย ผมว่าดึงเช็คเปล่า อ่า ไม่ดึงเช็คนะครับทุกคน แต่แก๊กแบบมาโซนให้เพื่อนเฉยๆโอเคเดี๋ยวผมจะ นี่เลย นี่ นี่เฮ้ย โอ้โห ปลาเส้นผมโดนด้วยนี่อย่างน้อยเราก็ต่อเลือดเข้าไปได้อยู่นะทุกคน อ๋ออ๋อจะสี่นะสี่นะอ๋อผมจะสี่นะ ผมจะสี่นะ สี่แบบนี้ ผมเอ้ย เอ้ย จะไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมจะบินไปไหนเนี่ย โอ้โห แต่ยังดีที่มี flicker นะ เออ flick มาบินกลับได้อยู่ โอเค ไฮโน่ตายแล้ว ไฮโน่ โอ้ ไฮโน่สี่แล้ว แย่ละ พี่ไฮเราสี่แล้วนะทุกคน ต่อไปนี้เราจะบินเขาไม่ได้แล้วนะ โอเค เขาจะย้อนเวลานะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ultimate ยังไม่พร้อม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 เฮ้ยเฮ้ย รอก่อนรอก่อนทุกคนรอก่อนทุกคน รอก่อน โอ้ยบินตกแย่ละ oh my god นี่ oh my god oh my god บินตกเกือบเก็บซานิดได้แล้วโอ้ผมบินตกเฉยเลย ฮึบ อือ อือ โอเคฝากดูแลป้อมกลางให้ด้วย ชึบ ชึบเดี๋ยวให้ offlane ลงมาป้อมกลางนะทุกคนเพราะปกติเราเล่นกันแบบนี้นะทุกคน โอเค offlane ลงมาป้อมกลางแล้วผมก็จะบินบิบ ไหวไหมเนี่ย โอ้ยแก๊กแก๊กอยู่ด้วยแก๊กอยู่ด้วย โอ้ไม่น่าไหวนะ โอ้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 ยแตกแตกเรียบร้อยโอ้โหแก๊กดูด โอ้โหดูดจู้จู้จู้เลยโอ้ อืมแก๊กนี่ดึงเราโดนให้แก๊กก็อันตรายนะทุกคน เดี๋ยวเลนกลางเราจะฝาก offlane ไว้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมไปช่วยพวกนั้นบินดีกว่า เดี๋ยวแน่ก็เคลียร์ creep เลนกลางสักหน่อยเพราะพวกเขายุ่งกันด้านล่างนะทุกคน โอเคโอ้ นาคอสเราลาได้อะ โอเค นาคอสเราตึงอยู่ลาได้ลาได้ ผมว่าไฮโน่ลงไปล่างนั่นไงลงไปช่วยล่าง จะลองลงไปช่วยหน่อยดีกว่า โอเค เป้าหมายของเราก็คือซานิดนะทุกคนเพราะบินไฮโน่ยังไงมันก็ไม่ตายแล้ว โอเคโอเคโอเค เฮ้ยนี่ไงย้อนเวลาย้อนเวลาแล้วเอ้าเสียย้อนเวลานะห้าสิบวินะ cooldown ห้าสิบวินะเอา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 อะไรนี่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 โอ้ย อะไรของเขานี่ เฮ้ย เฮ้ยเราอาจจะไหวนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือดก่อน ไม่ใช่เลือดสิขอ cooldown ก่อน ขอ cooldown ก่อนขอ cooldown ก่อน โอเค โอเคนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง อยู่นี่นี่ไงนี่ไง โอเคโอเค นี่เรียบร้อยโอเค โอ้ตั้งสมาธิตั้งนานนะทุกคน โอเคโอเค โอเคเรียบร้อย เก็บฉี่ได้หนึ่งโอเค ต่อไปก็เป็นเจ้านี่นะทุกคนโอเคดาบเหลืองผมเรียกว่าดาบเหลืองแล้วกันโอเค โอเคต่อไปก็ต้องไปช่วยเลน carry นะครับทุกคน รู้สึกว่าเลน carry นี้เขาน่าจะไม่ไหวแล้วนะทุกคนโอเคเขาโดนกดลงมาแล้วไปเร็วนะคอสไปช่วยกันเร็ว บืบปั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 บฮึบฮึบเอาตายนะตายนะแก๊กแก๊กตายนะแก๊กตายนะแก๊กตายนะโบเออตายนะตายนะไม่หนีซะด้วยสู้สุดใจจริงๆนะแก๊กตัวนี้ อืมสู้สุดชีวิตนะทุกคน โอเคเราเสียป้อมบนไปแล้วหนึ่ง น่าจะสู้กับไฮโน่ไหวอยู่โอเค ต่อไปขอไปช่วยล่างหน่อยดีกว่านะทุกคนบินใส่ฉี่นะ โอเค เอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะเฮ้ยล้อมได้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 แบบนี้ก็ล้อม นี่ล้อมเลย ล้อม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 เรียบร้อยนะครับทุกคน อืมฉี่แตกนะ โอเค จังหวะนี้น่าจะมีตัวดักอยู่หรือเปล่าไม่แน่ก็เอามังกรเหลืองอยู่นะทุกคน ใช่มังกรทองโอเค อุ้ยเขาไม่ได้เอามังกรทองอ่ะเขาไปไหนกันหมดอ่ะมันดักเหรอ ไม่น่าดักนะทุกคนน่าจะฟาร์มอยู่โอเคนั่นไงฟาร์มอยู่จริงด้วย ชืบเรียบร้อยไฮยาเตะเราได้นะทุกคน ผมขอเคลียร์คลิปเลนกลางหน่อยดีกว่า โอเค ตรงนี้คลิปเลนกลางชืบชืบ ชืบโอ้ยไฮโนมาโอ้ตัวอันตรายเนี่ย อืมเขาน่าจะมี ulti แล้วตอนนี้ โอเคเพิ่มพลังเวทนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขา ไม่น่าไหวหรือเปล่าไม่น่าไหวหรือเปล่าโอเค ยังรอดได้อยู่นะทุกคน ต่อไปเราคนไปเอา dark นะคนจองเลน dark โอเค ชื่อแปะโอเคเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเลยเคลียร์คลิปเลยโฮ้ยโฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบนะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าโดนเปิดแล้วเพื่อนผมโดนเปิดแล้ว ผมช่วยไม่ได้โทษดี ถ้าบินไปมันติดขื่อนะทุกคนเมื่อกี้ ขื่อมันใหญ่เกิน โอเคเราต้องบินขื่อเล็กๆนะทุกคนแบบนี้ โอเคโอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงไหวเปล่าเฮเต้ เฮเต้เนียนติเปล่าเนี่ย มานี่หน่อยลงตัวหน่อย โอเค โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเลนกลางเลนกลางฮัลโหล กลาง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  กลางเราโดนแล้ว กลางเราโดนแล้วโบ โอ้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  my god โอ้ยเรียบร้อยเลยทีเดียว อืม ulti หนีมาก็ไม่รอดนะครับทุกคน โอเคโอเคโอเคไหวเปล่าไหวเปล่าอืมรู้สึกว่าจะไหวนะทุกคนโอเคไม่ไหว โอเคมันย้อนเวลาแล้วโอ้โห แพ้ไฟทุกคนรอบนี้ แย่น่ะ ทิ้งผมไม่ไหวนะทุกคน เดี๋ยวต้องลองใหม่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยแก๊กดูดแล้วใช่ไหม เออเขาบอกว่าล้างไปแล้วแก๊กดูดแล้วแน่นอน
ของเราถูกโจม
แบบนี้คงแปลว่า แก๊กอะดูดไปแล้วยังไง ล่าอุ้ยแก๊กระเบิดตายเลยยังไม่ทันบินเลยนะทุกคน อุ้ยแก๊ก execute โอ้โหยังโหดเลย แก๊ก execute นะทุกคนตายเลย โหแรงมากโอเคเราต้องหาทางบินให้ได้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมไม่สนแล้วผมจะบินหมดเลยแล้วกันตายก็ตายนะทุกคน โอเคตอนนี้เงินอะไรอะนี่เงินเรานำอยู่นี่หว่า โอเคแต่อยากแลกอะอยากลองแลก
Upon the valley shall witness the blossoming of
โอเคไฮโนมาล่างหรือเปล่าทุกคนตอนนี้ไม่แน่ก็ไปเอา dark dark กับซานิดนะทุกคนผมว่าเอา dark อย่างวันนี้ผมว่าซานิดเอา dark อยู่กับไฮโน ชึบอุ้ยไฮโนไปด้านบนอ่ะ แต่ซานิดหายนั่นไงซานิดเอา dark แล้วเรียบร้อย โอเค
ศัตรูเรียก
โอ้ triple kill
Dark Slayer
โอ้ carry เกิดแล้วมั้งนะโอ้ย triple kill เลย ยังโหดเลยนะทุกคน triple kill อ๋อไฮโนเห็นแล้วเหรอ ไฮไฮโนเห็นเหรอ แน่แน่ไฮโนไฮโนมันเห็นนะ ไฮโนมันเห็นนะไฮโนโอ้โห เฮ้ย แล้วผมเข้าพุ่มช้าไป โอเค โอ้โหเพื่อนเราตายกันไม่หยุดเลย เฮ้ย stop ตายก่อนก็ได้นะเพื่อน เฮ้ยแต่เข็มก็โหดจริงแหละนะทุกคน โอเค มาดักฉีหน่อยดีกว่า ฉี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 ไม่ลงมานะทุกคน ฉีเขาไม่ยอมลงมา
Willing to part with the valley of myriad flowers. Only by stepping
แบบนี้ก็งานยากสิโอ้ยฉีลงมานี่หว่าโอ้โหฉีแอบอยู่ในพุ่ม เฮ้ยเฮ้ยยกยกยกเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเลยสิจังหวะนี้หืมโอเค ได้ฉีได้ฉีเฮ้ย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  ปาบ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 โอ้โหไม่ได้นะทุกคน อันติแล้วหมด เฮ้ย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  เฮ้ยได้เปล่าได้เปล่าอุ้ยอุ้ยได้นะได้นะได้นะแบบนี้ ทึบ ปาบปาบปาบโอเค ได้อยู่ยังพอไหวอยู่ โอเคเชียร์คลิปมันม่วงออกไปซะ ชึบแปะเข้าให้เรียบร้อยเลย ผมเมื่อกี้ ผมกับไอริใช่ไหมเออฆ่าแก๊กได้อะรวมพลังกันสองคนนะทุกคน ไม่ว่าแก๊กจะอึดขนาดไหนออกเกาะไฟไม่เยอะขนาดไหนผมก็ฆ่าได้
Energy. It's starting to rampage
โอเคทุกคน นี่นี่นี่ไฮโนไฮโนไฮโน บักไฮโน บักไฮโนบักไฮโนโอ้ยบินไม่ได้ ต้องหลบออกมาแอบก่อน โอเคอุ้ยมันเห็นนะโอ้ ไม่แน่อาจเช็คพุ่มเฉยๆ หรือเปล่า เอาเอาซานิดโดนซานิดโดนจังหวะนี้ซานิดโดน ซานิดโดนโดน อุ้ยบินตกแย่ละสวยละนะทุกคนอืม เอา skill ไปหน่อย โอเค เอาเสีย flicker สองเหรอเมื่อกี้เอ้ยเสียพันนี่กับเสีย flicker นี่หว่า เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยยกไม่น่าดีนะ โอ้ยอยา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 โอ้ยไม่ได้ด้วยแย่แล้ว โอ้แย่แล้วโดนจบไหมเนี่ย โอ้ my god โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคีบคีบคีบเอากลับกลับกลับโอ้ยเฉียดมากเลยนะทุกคนเฮ้ยผมผมอาจจะบินไหวบินไหว บินไหวนะถ้าผมเกิดทันอะอาจจะไหวทุกคน น่าอย่างน้อยก็ต้องน่าได้คิวอะดูเลือดเขาดิเขาไม่ยอมรีเลือดด้วย เอาเลือดโลแล้วนะหนูหนูไม่รีเลือดเหรอฮะ หนูไม่รีเลือดเหรอฮะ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 นี่นี่โอ้โหไม่ได้คิวแย่ละแย่ละโอ้โห จังหวะนี้เสียเปล่าเปล่าโอ้โอ้ ตายกันเรียงตัวเลยทุกคนเอาเอาเฮเต้เฮเต้เอาเลยเอาเลยเฮเต้เฮเต้เรียบร้อยเรียบร้อยไหมอือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังรอดได้รอดได้โอ้ my god เฮเต้โอ้ my god นี่เฮเต้ดิโอ้เอนโซโอ้โหเรียบร้อยเลยนะทุกคน โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนี่ผมแพ้แล้วโอ้ my god โอ้ยอยากจะร้องไห้เลย เออผมแพ้นะทุกคนเกมนี้อืม โอเคมาดูซิว่าใครได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน เม็ดผมติดลบสิบหกเลยนะทุกคน โอ้ยแม่น่าดาวน์โหลดเอ้าสตาร์ได้ เอ็ม วี พี โอเค โอ้ my god นี่คือ damage นะทุกคนผมทำ damage อ่าไม่เชิงเยอะสุดในทั้งหมดนะทุกคน หรือเปล่าโอเคไม่เชิงเยอะสุดจริงด้วย โอ้ my god ผมแพ้เลย โอเค อันดับผมน่าจะลดนะอันดับเม็ดอะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย